สวัสดีพี่น้องครับ เจอกันที่ทุ่งนาฮ๊อดดี้นะครับ
นี่ครับผม เปประวัติศาสตร์ครับ
เปประวัติศาสตร์พาขาดไปแล้วรอบหนึ่ง
ครับผม รอบนี้จะขาดไม่ขาด
ตอนนี้เฮาอยู่ที่ทุ่งนานะครับ บู๊ย พี่น้อง บรรยากาศชิลขนาด เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งครับพี่สน อันนี้เป็นไก่ป่าของเราที่เลี้ยงไว้นะครับ กำลังหลุดออกมาสองแม่ แต่ก็บ่หนีครับ หลุดออกมาสองแม่แต่ก็บ่หนี อันนี้คอกที่ฮ๊อดดี้ไว้ อย่าไปหาไล่ไก่น้อยเด้อ เดี๋ยวมันก็ชินแล้วล่ะวะ นี่ครับ ไก่ป่าของเราเลี้ยงไว้เถอะพี่น้องครับ เลี้ยงไว้อนุรักษ์ไว้ ฮอดอยากเลี้ยงเพราะหยังที่ฮอดว่ามันงาม ไก่ป่า ชอบนะครับ ชอบเลี้ยงไก่อยู่แล้ว ฮ๊อดดี้ทวีศักดิ์มักเลี้ยงไก่อยู่แล้วเป็นธรรมดา แล้วสิเงื้องให้ เอา เอาแม่ เอามาแม่ บ่เข้าซ้ำ บ่เข้าซ้ำ บ่เข้า ปิดคือเก่า บ่เข้า ปล่อยน้องไว้จั่งซี้ล่ะครับ กำลังเป็นหนุ่มเป็นสาว พ้อแล้วว่างัวบ่สบาย ให้หมอมาฉีดยาแล้ว แต่ว่าก็ดีขึ้นแล้ว กินหญ้ากินหยังได้ปกติแล้ว ช่วงนี้หน้าฝนครับ เขียวขจี หญ้าก็หลาย งัวก็อ้วนท้วนสมบูรณ์นะครับผม แต่ว่ามีอาการไข้เนื่องจากว่าเกิดตากฝนเนาะ เนี่ยครับ หน้าฝน เขียวขจี พู้นนะ ทางพู้นเพิ่นไถหุดนาไว้นะครับ พื้นที่ที่เหลือไว้นี่ที่เพิ่นบ่ไถก็คือจะขุดสระนะครับ ขุดคลอง ขุดคลองนะครับผม เนี่ย สักหลักไว้เลย พี่น้องครับ จะให้เพิ่นมาขุดคลองให้เนาะ นะครับ เป็นคลอง บริเวณนี้นะ นี่ครับ ที่เหลือไว้บ่ได้ไถนี่แหละครับ ขุดคลอง จะค่อยเฮ็ดไปเรื่อยๆ ครับพี่น้อง ตอนนี้เฮากะอยู่ในช่วงเริ่มต้นนะครับ ยังบ่ทันได้โดน ค่อยเฮ็ดค่อยสร้างไปครับพี่น้องครับ โอ้ย ไปเบิ่งงัวน้อย งัวน้อยสนเคราใหม่ สนเคราใหม่ เนี่ยตัวนี้ที่ว่าบ่สบายคือตัวขาว ไม่สบาย สองเพิ่นนี่ สองนางนี่ สนเคราใหม่ สองนางขี้ดื้อใหญ่ อันนางอันแดงๆ นอนตากแดดอยู่นี่ แฮงดื้อคัก นี่นางอันดื้อคักนี่ นางนี่ โหดแล้วนางนี่ ดื้อคัก โอ้ย หายใจแฮงแท้ บ่สบายอีกนี่ติ หมอว่าบ่ให้ออกไปตากแดด ก็เลยต้องขังไว้ในคอก ให้เพิ่นอยู่ในคอกก่อนเนาะ เพราะว่าพี่น้องสังเกตว่ามีเคราแต่ว่าบ่ได้ผูกเชือกไว้นะครับ ก็ปล่อยไว้ย่างเลยครับ เพราะเฮามีพื้นที่ไว้ให้กว้างนะครับ ถือว่าเหลือๆ ก็มีแค่นี้เองเนาะ มีแค่นี้เองนะครับ นอกจากสิหามาเพิ่ม แต่ว่าก็บ่แล้วครับ ส่ำนี้ก็ถือว่าพอแล้ว ให้น้องแพร่เองเนาะ ออกลูกออกเต้าเอง นี่เห็นบ่ ปกติถ้าเป็นหน้าแล้งนี่หญ้าจั่งอยู่ในคอกบ่เหลือเด้อพี่น้อง แต่อันนี้มันหลายเนาะ ทั้งหญ้าปลูกทั้งหญ้าธรรมชาติมันหลาย อ๋อ นี่เพิ่นมุงใหม่ เพิ่นเอาสังกะสี หลังคาสังกะสีมามุง ว่าเพิ่นสิดังไฟอยู่ตรงนี้นะครับ ดังไฟให้งัวไล่ยุงให้ยามมื้อคืน น้องก็สิมานอนเฝ้ากองไฟอยู่นี่ เนี่ยครับ เลี้ยงแบบบ้านๆ นะครับ พี่น้อง พวกเสา เสาก็เป็นเสาเก่าของผมเบิด ซื้อตั้งแต่ 7-8 ปีที่แล้วอะ เป็นคอกไก่นะครับ ม้างออกมาจากในบ้าน ก็เป็นอันใดที่บ่ได้ใช้เนาะ เฮาก็เอามาเฮ็ดใหม่ มันก็เลยบ่ได้ซื้อเพิ่ม เลยบ่ได้มีต้นทุนอิหยังมากมายนะครับ อันนี้ก็เป็นเสาเก่า เสาเก่าที่ผมเฮ็ดคอกไก่อยู่บ้านเกิดผม แก่มาเนาะ พุ้นยังเหลืออีกบักหลายหนึ่งพี่น้อง เพีย เพียเสา กองอยู่พี้ พี้ อันนี้ก็สิเฮ็ดเป็นโรงเก็บอุปกรณ์การเกษตรนะครับ น่าจะเฮ็ดไว้ประมาณฝั่งทางพี้ล่ะครับ พี้ ฝั่งทางพี้ ฝั่งคอกพี้ เป็นอุปกรณ์การเกษตรเนี่ย ทั้งรถ รถน้อย รถสามล้อ รถแก่ฝุ่น แก่ปุ๋ย แก่หยัง แล้วก็มีรถไถน้อยอยู่ในบ้านนะ เดี๋ยวเราก็สิออกมา ให้มันว่างครับ หลังจากปิดวงพู้นล่ะครับ ค่อยสิเฮ็ด เนี่ย อยู่จั่งซี้แหล้วครับ ฮ่มก็มี ฮ่มผักขี้เหล็ก ฮ่มม่วง ที่จริงฮ่มผักขี้เหล็กมันสิมีอีกฮ่มหนึ่ง ผมเสียดาย เว้ายามใดก็เสียดายยามนั้นนะครับ กำลังสิป่งขึ้น น้อยๆ ที่พ่อลาวตัดออก เนี่ย สิรอดบ่บุ เนี่ย แถวนี้บ่ค่อยมีคนมาอยู่หรอกครับ อันนี้วัดป่าครับพี่น้อง วัดป่าที่ฮอดว่า วัดป่าบ้านหนองหญ้าปล้อง ตำบลยอดแกง อำเภอนามน จังหวัดกาฬสินธุ์ <laughs> นี่แหละครับ วัดป่า ที่ว่าถ้าหนังบอสโจ คายอ้อ ได้ฮอด 250 ล้าน จะมาบวชอยู่นี่กับน้องฟิล์ม กระทั่งเข้ามาหน้านี่แหละครับ วัด เนี่ย วัดป่านะครับ เป็นป่าช้าเลยครับเด้อ พี่น้องรู้จักบ่ผีป่าช้า นี่แหละครับ ดำๆ มืดๆ นี่แม่นเบิดเลยครับมัน นาอยู่หลังป่าช้า เอาบอกง่ายซะ ถามว่าย้านบ่ครับ บ่ย้านครับ บ่ย้าน บ่ย้าน มาล้อมรั้วล้อมหยังยามมื้อคืนผู้เดียว ยามเว็นมันฮ้อนผมก็มาล้อมผู้เดียว ฮอด 5 ทุ่มเที่ยงคืนผมก็มานะครับเนาะ พ่อลาวอยู่ในบ้านผมก็มา เนี่ย ล้อมรั้วไฟฟ้าก็มา อยู่ผู้เดียว แล้วก็มันก็มีไฟครับ มีไฟโซลาร์เซลล์นี่ล่ะ นี่ไฟโซลาร์เซลล์ยามมื้อคืน มันก็โอเคอยู่ เข้าไหมลูก เข้าไหม เปิดก็บ่เข้าได้เลย เอ้า เข้าไป เข้าตารางอะแหม เอา เข้าแล้วผู้หนึ่ง ผู้นี้คือบ่เข้า ใช่ไหมลูก ข้างล่างแหม โอ้ย ใช่แม่นเนาะ เข้าผู้เดียว ผู้หนึ่งบ่เข้า
สวัสดี
เข้าแล้ว เข้าหมดแล้ว เนี่ยครับ เขาชินอยู่กับจังซี่เนาะ เขาเลี้ยงพื้นที่อาจสิแคบแหน่จักหน่อยนะครับ เดี๋ยวฮอดว่างยามใดพุ้นล่ะ เดี๋ยวสิมาเฮ็ดอีก จักสองล็อกสามล็อกนะ เฮามีเหล็กโครงเหล็กอยู่ เฮาแค่อ้อมเอานะครับ ตาข่ายเฮาก็มีแล้ว แค่มาล้อม มาล้อมเอา แล้วก็แยกคู่เนาะ มันมีอยู่สี่คู่อยู่นี่ เขาก็แยกเลย แยกคู่มันเนี่ย แล้วก็ขยายพันธุ์ บรรยากาศอยู่นาเย็นๆ เนี่ยมีแต่แคนอนเล่นนะครับ นั่น เข้าไปก็กระตอดกันมานี่ เนี่ย ตู้กับข้าว แล้วก็ห้องนอนพ่อเนาะ แต่เราบ่นอนทางในเลยครับ นี่เราบ่นอนอยู่นี่ <laughs> ยามมื้อคืนมันเย็นเนาะ ถามว่าเป็นตาย้านบ่ สำหรับคนพื้นที่มันก็บ่เป็นตาย้านแล้วครับผม
รถดี
นี่ครับ บรรยากาศบ้านๆ นาเฮา อันฝั่งป่าอ้อยเป็นที่เพิ่นนะครับ วิดถนนไปเป็นที่เพิ่น เขาเจ้ามาซื้อเอาตั้งแต่ตอนช่วงมหาลัยบูมๆ นะครับ ก็แบ่งล็อกกันแล้ว มีจักว่าเท่าใดเจ้าบุ ที่จริงมันเป็นที่พื้นเดียวนะครับ แล้วเขาก็มาแบ่งครูเนี่ย อาจารย์ ครูอาจารย์หมอเนี่ยนะครับ มาซื้อเก็งไว้เก็งกำไร วันนี้ท้ายที่สุดแล้วมันก็บ่เป็นคือคิด <laughs> แล้วก็ขายบ่ออกครับบัดทีนี้ ซื้อแพงสิมาขายถูก เขาเจ้าก็ขายบ่ได้เนาะ นี่ครับ เสาไฟโซลาร์เซลล์ แล้วก็อยู่เทิงๆ อ่ะ พี่น้องเห็นบ่ เนี่ย ยามมื้อคืน แล้วก็มีซุ้มไฟเป็นหลอดที่ฮอตต่อไว้เนาะ เคยมารีวิวอยู่นี่ ไฟเป็นหลอดพวกนี้ ที่ฮอตต่อไว้ ใส่ระบบชาร์จโซลาร์เซลล์เข้าในระบบควบคุมมันอยู่ในเถียงเนาะ อยู่ในห้อง เปิดห้องน้ำได้พร้อม พู้นหลอดหนึ่งอยู่ในห้องน้ำ อยู่ห้องน้ำ แล้วอยู่นี่สามหลอดเนาะ หลอดหนึ่งอยู่นี่ หลอดหนึ่งก็อยู่ตรงนี้ เดี๋ยวอาจสิย้ายไปให้เพิ่น ย้ายไปแถวๆ พู้น แถวๆ หม่องเพิ่นดังไฟเนาะ ให้เพิ่นเฮ็ดครัวนะครับ เอ้า พี่น้องครับ พามาเบิ่งมาชมบรรยากาศอัปเดต เย็นๆ อยู่เถียงนา เนี่ย จักหน่อยก็หลับเด้นี่ นอนเบิ่งไปเบิ่งไปเบิ่งมาก็หลับ มันเย็น เสียงธรรมชาติครับ อยู่กับธรรมชาติ เนี่ย กาต้มน้ำร้อน <laughs> ต้มกาแฟเพิ่น นี่ครับ อันนี้ก็ซื้อมาเก็บไว้นะครับ พี่น้องครับ อนาคตข้างหน้ามันได้ใช้อยู่ ซื้อมาเก็บไว้ มันดำได้ ดำไฮดรอลิก ดำได้พร้อม แล้วก็มีระบบหลายๆ อย่างเนาะ ที่เฮามันจำเป็นต้องใช้ เครื่องก็ดูแลรักษาง่ายครับ เครื่องพังก็ยกถิ่ม ยกเครื่องออก เปลี่ยนเครื่องใหม่แค่นั้นเองเนาะ เป็นระบบสายฟ้าน เป็นของเก่าญี่ปุ่น เก่าญี่ปุ่น ของเก่าญี่ปุ่น ซื้อนำเขามา นี่ครับ แก่ฝุ่นแก่หยังแล้วก็ดำ ยกดำได้ ประมาณนี้แหละครับพี่น้องครับ พามาชมบรรยากาศเถียงนาฮ๊อดดี้ พ้อกันคลิปหน้าครับ อยู่ดีมีแฮง ร่ำรวย ถูกหวยรวยเบอร์ สุขุสุขคนครับ สวัสดีครับ พูดนะ <laughs> ได้การ